สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในช่อง Tritonwer นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ เราควรซื้อ Forza 4 ในปี 2024 ไหม เป็นคำตอบที่หลายคนน่าจะสงสัยเพราะว่ามันลดราคานะครับ ดังนั้นวันนี้จะมาพูดถึงว่าควรซื้อ Forza ในปี 2024 ไหม ไปเริ่มกันเลย 1. สเปคขั้นต่ำนะครับ สเปคเนี่ยก็อาจจะใช้มากแต่แลกมาความสวยงามของตัวเกม เพราะเกมเนี่ยเป็นเกมที่อาจจะกินสเปคมากแต่ภาพสวย ดูอย่างในคลิปได้เลยนะครับ เพราะว่าในคลิปเนี่ยผมได้เล่นแล้วผมปรับสุดนะครับเห็นสังเกตว่าภาพมันจะสวยนะครับ ซึ่งภาพมันสวยมากๆนะครับ ดังนั้นไปต่อกันที่หัวข้อที่ 2 กันได้เลย 2. Gameplay นะครับ เกมนี้ครับเป็นเกม Open World ทำให้เราขี่รถไปไหนมาไหนได้นะครับ และทำภารกิจได้มากปลดล็อกรถไปทีละคันเน้นขี่ชมวิว map ต่างๆ มีหลายฤดูให้ผู้เล่นได้เล่นกันแต่ละฤดูก็จะต่างกันนะครับ ซึ่งก็เหมือนในคลิปนะครับที่ผมเล่นเพราะว่า เนี่ยมันก็จะมีอะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ เช่นพวกแบบพวกหญ้าถนนเนี่ยสมจริงมากๆนะครับ ถนนเนี่ยเราก็ขี่ไปตามทาง อันนี้ที่ผมเล่นจะเป็น Forza 4 Demo นะครับ นี่ผมเล่นบนจอนะครับ ก็อาจจะดูแบบขี่กากๆเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเกมที่ดีมากเลยนะครับสำหรับผม เพราะว่าผมเนี่ยชอบเล่นมากๆเลยครับ แต่ผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ซื้อครับ ผมช่วงนี้ผมแค่ทดลองเล่นแต่ ผมเคยเล่นมาแล้ว แต่เคยเล่นที่คอมคนอื่นนะครับ ไม่ใช่คอมตัวเอง ซึ่งถือว่าเกมเนี่ยเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะครับ ปุ่มต่างๆ อะไรเนี่ยเขาวางไว้ดีหมดเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวปุ่มผมจะขึ้นภาพนะครับ ฟิง นี่ขึ้นภาพให้ ตอนนี้ในคลิปนะครับก็จะเป็น winter นะครับ หรือว่าฤดูหนาวนี่แหละ ใช่ น่าจะใช่ครับ เออ ใช่แหละ โอเคนะครับ ภาพก็ถือว่าสวยมากๆนะครับสำหรับผม แต่ผมปรับไว้สุดๆเลยแหละครับ ซึ่ง ก็คือเกมภาค 4เนี่ยถือว่าเป็นภาคที่ดีที่สุดสำหรับผมนะ เป็นภาคที่ดีที่สุดของเกม Forza Horizon เลยแหละครับ ซึ่งในคลิปเนี่ยผมก็ขี่รถนะครับ เป็นรถออฟโรดนะครับ ซึ่งน่าจะมีในเกมนะ ผมไม่รู้ไง เพราะตอนไปเล่นกับเพื่อนผมไม่ได้ดู ถือว่าดีมากๆนะครับนี่ เขาก็จะมีลูกศรบอกให้เราเลี้ยวไปตามทางนะครับ ขี่ไปเรื่อยๆครับแต่ก็ถึง ซึ่งสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นให้เริ่มเบรก สีแดงนี่คือเบรกได้เลยครับ แต่ในคลิปผมไม่เบรกครับ ก็เลยเป็นตามภาพ สีฟ้าก็คือเหยียบคันเร่งไปเลย แล้วก็เลี้ยวตามไว้ นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพถนนด้วยนะว่า มันเป็นยังไง เพราะสภาพถนนเนี่ยก็อาจจะทำให้รถลื่นรถอะไรเนี่ย ถือว่าสมจริงมากๆเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเจ๋งมากๆนะครับสำหรับภาคนี้ ก็จะมีเรดาร์บอก มีอะไรต่างๆบอกหมดเลยนะครับ อย่างเช่นคุณสังเกตไหมครับ จะมี pass Y to rewind อะไรนั่นครับ ก็คือ rewind นั่นแหละครับ ก็ไม่ใช่ rewind ใน Attack on Titan นะ rewind ก็คือย้อนกลับนั่นแหละครับ ก็คือกด Y สำหรับบนจอยนะ คือกดย้อนกลับ มี e brake มีอะไรต่างๆ หมดเลยนะครับ ซึ่ง ถือว่าดีมากเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับว่าแต่ละช่วงเป็นไง อันนี้คือ winter นะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงต่อไป ชั่นดีมากเลยนะครับ เพราะว่านี่สปริง อันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไร แต่ถือว่าสวยมากเลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นรถออฟโรดอีกคันหนึ่งนะ เป็น Ford Focus นี่ขี่มา drift มาอย่างดีนี่ เป็น ที่สวยที่สุดแล้วตั้งแต่ผมเล่นมาสปริงเนี่ย นี่ฤดูอ๋อฤดูใบไม้ผลิเออใช่ใช่ใช่นี่ภาพสวยมากๆเลยครับ ดูในคลิปได้เลย ซึ่งถ้าทดลองว่ามอไซค์เกมนี้ชนได้ไหมอย่าไปทดลองครับ ผมเคยแล้วไม่ได้ครับ นี่ขี่ไปตามทางนะครับ นี่มีเบรกมีอะไรนะครับ ใช่เราก็จะขี่ไปเรื่อยๆนะครับ ขี่ไปเรื่อยๆไม่รีบ ขี่ไปเรื่อย ซึ่งเอฟเฟกต์ภาพสีอะไรหน้าจออะไร ความสมจริงเรียลลิตี้อะไรเนี่ย สมจริงหมดเลยครับ โคตรสมจริง ก็จะมีเลี้ยวมีอะไรต่างๆ ไปตามทางไปเรื่อยๆ สีแดงเบรกเบรกไปต่อ ไปต่อฮึบลงน้ำฟู ดีนะรถไม่ดับ อันนี้ก็จะเป็นฉาก slow motion ที่ผมชอบมากๆเลยครับ เดี๋ยวตัดภาพไปที่ฉากที่ผมรถลอยเลยแล้วกันไป นี่นะครับเนินที่ผมชอบนี่ เราก็จะเลี้ยวไปตามทาง แล้วก็ต้องควบคุมด้วยนะครับ นี่ไม่งั้นรถจะคว่ำแบบในคลิปผมเนี่ยนะครับ นี่ อันนี้ผมเล่นเองนะครับ เรามาทำคลิปเลย ดังนั้นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพราะผมลงทุนมากเลยในการทำคลิปนี้นะครับ นี่เราก็จะมาเรื่อยๆฟึบ นี่มาเรื่อยๆ แล้วเราก็จะตัดภาพไปฉากที่ขี่ไปทางไป festival นะครับ summer นี่ฤดูร้อนละมั้ง เออ summer เออ มั้งแหละ ไม่รู้ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นรถ นี่ความสมจริงนี่เบรกก็ล้อล็อกนี่ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นให้ประสบการณ์ที่ดีขึ้นในการขี่ นี่นะครับ ในคลิปก็จะเป็นผมขี่นี่ ผมเหยียบมิดแล้วแหม ไงนี่เหยียบมิดแหมเหยียบมิดแล้วเหยียบมิดแล้ว นี่ ซึ่งรถในเกมนี้แรงมากเลยคุมไม่อยู่แหกออกข้างทางได้นะครับ มันดีมากๆเลย ระบบผสมจริงจนแบบถ้ามีแรงอะไรหมดนี่ ในคลิปผมขี่เร็วมากๆเลยครับ ซึ่งเราก็จะเข้ามาสู่ในหัวข้อสุดท้ายก็คือความสมจริง ความสมจริงผมให้เต็ม 10 ไม่หัก เพราะว่ามีให้เลือกหลายโหมด เป็นเกี่ยวกับเกียร์อย่างนี้เช่น เกียร์กระปุก เกียร์ออโต้อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งในคลิปผมขี่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เพราะว่าเกียร์กระปุก ขี่กากครับไม่มีอะไรหรอก แล้วก็มีอีกหลายโหมด เช่น โหมดชนให้สมจริง โหมดอะไรอีกมากมายหลายอย่างนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ก็ใกล้ถึง100 sub นะครับ ช่วยกด subscribe ผมนะครับ อีก 7 sub เราก็จะมาลุ้นกันว่าของขวัญที่ผมจะแจกคืออะไรสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ